สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้า คือเก่าพี่น้องนะครับ เดินทางทุกวันนะครับผม กะช่วงบ่ายช่วงค่ำแล้วพี่น้องนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับผม มื้อนี้บ่าวเฒ่ากะเข้ามาหาปู่ท่านผู้ชมนะครับผม มากราบนมัสการปู่นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงชุดล่างให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาคุยกับปู่นะพี่น้องเนาะ นะครับ ชุดล่างจะลงให้นะครับผม มานั่งคุยกับปู่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่เลขติดมาแต่ 8 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับผม หาได้เป็นแนวทาง หาได้ไปหาหยิบจับ จับจองลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มักบ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เบิ่งไว้ก่อน งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขติดมาแต่ 8 พี่น้อง จับคู่ไม่เข้านะครับ นี่นะครับ บรรยากาศพาไปพูดคุยกับทีมงานวัยรุ่นนะครับ ทีมงานวัยรุ่นรุ่นแรกนะครับ เพิ่นมีการมีงานหยังพี่น้อง คือได้มาชุมนุมกันมื้อนี้ คือได้มาชุมนุมกันอยู่วัด <laughs> กับทีมงานวัยรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่วัยรุ่น นำทีม พุ่นนะ พ่อยาวก็อยู่พี่น้อง พุ่นนะ คุณพ่อก็อยู่ มีแต่ทีมงานวัยรุ่น มีแต่ผู้บ่าวตัวนี้พ่อ
หมดเท่านั้น
ปาด
ซุ่มขึ้นฮ้านบ่ลงนี่
ซุ่มขึ้นฮ้านบ่ลงเนาะพ่อ
แม่นเลยซุ่มนี่
ขึ้นฮ้านบ่ลงจักเทื่อบ่หรือจังใด
มีลง ถ้าไผสิ
อ่ะ สวัสดีพ่อใหญ่ยาวครับ สวัสดี
ครับ ครับ ครับ
วิเคราะห์ดีๆเด้อพ่อเด้อ จะมาหาอยู่เด้อ
โอ้ย
งวดพี่น้อง หัวตะเวนงวดที่ผ่านมาเท่านั้นเด้ งวด 63 ก็ตรงๆเด้อพ่อใหญ่ยาวนี่ พี่น้อง ของแท้เด้นี่ ของแท้ ของแท้แท้ว่ะ
บ่ไหว บ่ไหว
พ่อ
มักแล้วเสีย
ให้เวลาอยู่ ให้เวลาอยู่ งวดนี้บ่ฟ้าว
บ่ไหว บ่ไหว
ท่านผู้ชมนะครับ
เจ้าของคุณบ้าน
คุณอาทีมงานคุณพ่อ จะมีงานหยังล่ะพ่อนี่ คือได้มาชุมนุมกันเฮ็ดหยังนี่พ่อ
เครื่องกฐิน เครื่องสารใส่เครื่องกฐิน
ใส่เครื่องกฐิน อ๋อ ผมนึกว่าจะมีสอยดาวบ่หรือจังไหน บุญบ้านเฮาวันที่เท่าใดก็พ่อ
10 11
10 11 ตุลาติพ่อ บุญกฐิน เฮ็ดเครื่องใส่ไอ้ ใส่
เครื่องกฐิน
เครื่องกฐิน อ๋อ ใส่กองกฐิน
กองกฐิน
ใส่กองกฐินเด้อพี่น้องเด้อ แม่นอยู่พ่อ ใส่กองกฐินพี่น้อง ป๊าด มีแต่ทีมงานผู้บ่าวสำน้อย ทีมงานขึ้นฮ้านบ่ลงจักเทื่อพ่อกันว่า
ฮ้านเหมาบ่ลง
ขึ้นฮ้านเหมานี่บ่มีลงบ่พ่อ
บ่มีลงก็แต่ไผสิเหมา
ผู้ใดจะเหมาก็ซ่าง
บ่เกี่ยว
บ่ลงจากฮ้าน ลุยต่อ
ลุย
โอ้ ทีมงานบ่ลงจากฮ้าน ผู้ใดเหมากะซ่างพี่น้องบ่ลง
อยู่ดีมีแฮง
ฟ้อนต่อ
อยู่ดีมีแฮง ปีหน้านี่ มันสงสัยอยู่ว่าปีนี้ตัวเนาะ เดือน 4
บุญเดือน 4 บุญเดือน 4
ปีหน้าแล้ว
ปีหน้าแล้วพ่อ เดือน 4
เออ ปีหน้า
ท่านผู้ชมพามาพูดคุยนะครับท่านผู้ชม จะมีบุญ
แฮงกะบ่าวเฒ่าก็สิได้เหมาให้ผู้เฒ่า
เหมาแล้ว ปีที่แล้วก็ปีก่อนก็มาเหมาให้อยู่ที่พ่อ
เหมาบ่น้อย
เหมา มาเหมาปีนี้ ปีหน้าถ้ามีอีกก็จะมาเหมาให้ทีมงานผู้บ่าว บ่ลงฮ้านจักเทื่อพี่น้อง พ่อเพิ่นว่าผู้ใดจักผู้ใดเหมา กูอยู่ทั้งฮ้านตลอดบ่ลง
บ่าวเหลือน้อย ซุมนี้บ่มีลง
บ่มีลง เอ้า ลงยากมันเนาะพ่อ
ลงยาก
คันได้ขึ้นแล้วบ่ยอมลง
เสียไปเลย
เสียไปเลย อุ้ย เพิ่นม่วนเสร็จแล้วเนาะพ่อเนาะ พี่น้องนะครับ พามาพูดคุยกับทีมงานคุณพ่อจักหน่อยท่านผู้ชม เพิ่นจะมีบุญกฐินพี่น้องเดือนหน้าเดือนตุลา หลังออกพรรษาแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละหม่องแต่ละบ้านท่านผู้ชมจะเป็นงานบุญกฐินนะพ่อเนาะ แล้วแต่บ้านใดเอาง่ายเอาไวนะครับ เดี๋ยวจะพาแวะตลาดจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขติดมาแต่ 8 จับคู่บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ได้มาคุยกับปู่แล้ว ได้มาแล้วนะครับ มั่นใจแล้วนะครับ หลัก 10 หลักหน่วยลงให้เลย จับคู่ให้เลย เดี๋ยวพอยาวๆอีกจัก 2-3 มื้อพี่น้อง เด็ดคือเก่า เด็ดคือเก่า
เงาจำบาอยู่
อย่าบา บาบ่ได้ ให้เวลาอยู่ บาจังใดเนาะ งวด 63 ก็ตรงๆ
มักบ่ได้ มันโคตรแมว
พี่น้องนี่ของจักสานทีมงานรุ่นแรกไว้รุ่นแรก ทีมงานผู้บ่าวขึ้นฮ้านบ่ลง
อาจารย์เด็ดมาอีกแล้ว
พ่อใหญ่บ่อยากดังนี่
<laughs> ย่างช่วงนี้พ่อเพิ่นพักเพิ่นว่า เออ เพิ่นพักพี่น้อง <laughs> เอาจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แต่พาแวะตลาดจักหน่อยนะครับ พามาแวะตลาดก่อนกลับบ้านท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนัดคลองถมเทศบาลตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะพาแวะไปซื้อปลาก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปซื้อข้าวปุ้นจี่ฝากพี่สาวนะครับผม มีทุกวันพฤหัสนะครับ มี 3 อาทิตย์ แล้วก็หยุด 2 อาทิตย์ท่านผู้ชม มาร้านปลาก่อนท่านผู้ชม มาหาปลา โอ้ย 47 เสียดายเนาะปลาเนาะ พี่น้อง 47 มา 46 เอาไหมท่านผู้ชม มาเอาปลาท่านผู้ชม มาเอาปลา เอาลูก เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปลาไปนึ่งพี่น้อง แล้วไปฝากพี่สาวนำนะครับท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง เสียดายเนาะปลาเนาะ 46 นะครับ 46 ออกไอ้ 47 ให้ 47 นะครับ มา 46 นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปลาท่านผู้ชม เอาปลาไปฝากพี่สาวแล้วก็ไปนึ่งนะครับ ให้เจ๊ลอตเตอรี่แล้วนึ่งกับตำบักหุ่งมื้อแลง นี่ครับ เอาสองถุง อันนี้ลูก อันนี้เอาไปหนึ่งนะครับ ได้สองถุง ตัวไหนปะ ตัวไหนงวดเนี่ย
25
ตัวไหน สามตัว ตัวไหน
สามตัว 529
529 งวดเนี่ย เอา
25 เต็มๆ เลย
พ่อค้าว่า 529 เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เด้อ ห้า
เลขล่างก็ได้แล้ว 06 09
อันไหนก็พะ อันไหนก็ปะ
06 กับ 09 เลขล่าง
เลขล่าง 06 กับ 09 เอา
หนึ่งไม่แล้ว เดี๋ยวมันรวยมาก
สามตัว 529 เนาะป๋าเนาะ
ครับผม
มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เย็นวันที่ 18 กันยายน 2568 ท่านผู้ชมนะครับ แวะตลาด เอามาเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าลงไห้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม ล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่เลขติดมาแต่ 8 นะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาจับคู่ไม่เข้านะครับ เอา 1 ตุลาคม 2568 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดนี้ให้เป็นหลัก 10 หลักหน่วยเลย 10 ล่าง 4 5 6 นะครับ 10 ล่าง 4 5 6 หน่วยล่าง 0 1 2 นะครับ หลักหน่วยเน้นแค่ 1 กับ 2 นะพี่น้องเด้อ อันนี้ลงให้เต็มชุดนะครับ ไปนั่งคุยกับปู่ ปู่ว่าลงให้เต็มชุดเลยนะครับ ปู่ก็ว่าปักหลักให้เลยนะครับ นะเป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับ 40 41 42 50 51 52 60 61 62 ให้เน้น ให้เน้นติด 1 ติด 2 พี่น้องนะครับ 41 42 51 52 61 62 หาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เต็มชุดล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้ชุดเต็มล่างอย่างเดียว แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอานะครับ ถ้าผู้ใดมักตัวรอง 40 50 60 ก็ติดไว้นะครับ อันนี้เป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ตรงๆ นะครับ ปักหลักให้เลยนะครับ ถ้าเด่นงวดนี้คือ 4 5 6 นะครับ 4 5 6 หลัก 10 หลัก 10 ล่างนะครับ ถ้าผู้ใดมักมีหลักหน่วยแม่นๆ ก็จับมาใส่ 4 5 6 นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยได้คุยกับปู่ ปู่ว่าเด่น 1 กับ 2 นะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละนะครับ งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เข้าพี่น้อง เอานะครับ มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นจี่พี่น้องมาฝากพี่สาว ซื้อดูไรแม่ค้าเพิ่นจนแถมให้อันหนึง
จนว่าจำได้
ข้าวปุ้นจี่แล้วก็จะได้ปลา บ่าวเฒ่าได้ปลามาหนึ่งนะครับ นี่ได้ปลามาหนึ่ง
ปลานิลสด
ปลาพ่อค้าขายปลาเหรอพี่น้อง นี่พ่อค้าขายปลานะครับ นี่ของบ่าวเฒ่า อันนี้ของบ่าวเฒ่าพี่น้องได้มาหนึ่งนะครับ บ่าวเฒ่าได้ปลามาหนึ่ง อันนี้ให้พี่สาวนะ มาฝากพี่สาว อันนี้ก็ได้ผักมาหนึ่งใส่พี่น้อง ผักกาดดอก อันนี้ก็ใบแมงลักนะครับ ขาดบ่ได้ใบแมงลักตะไคร้นะครับ ใส่นึ่งปลาจังหอมๆ แล้วก็ได้บักหุ่งมาตำลาบงัวเขียวมื้อแลง ได้มาฝากพี่สาวซ้ำนี่นะครับ ได้มาฝากพี่สาวซ้ำนี่ ไปหายายจอย ยายจอยอยู่บ่ยายจอย อุ้ยพี่น้อง เปิดยากแต่ประตูยายจอยนี่แหละ อึ๊บ เอา โอ้ เขี้ยบักอื้อ อันนี้ตัวนี้ ยายน้ำตาร่วงมาอยู่ป่ะ
ได้จักหน่วยเติบแล้ว เนี่ยโดนเติบ
บ่ ได้ปลามาฝากเรานำอยู่ดิ
เฮ้ย
เออ แบ่งให้เรานำ นึ่งข้าวบ่
นึ่งข้าวละ
เออ เนี่ยพี่น้อง แวะตลาดกะซื้อมาฝากพี่สาวนำพี่น้อง
เพื่อนแล้วกับเขามาดอก
เออ นะครับ เห็นแนวใดเป็นแซ่บก็ซื้อมาฝากพี่สาวนำ ได้ปลา
จ้า
แบ่งให้ยายน้ำตาร่วงนำเด้อ
จ้า
หลายตัวอยู่ สี่ห้าตัวพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เขามาดอก
ปลานิล เอานี่ แม่ค้าเพิ่นแถมให้
มาห่อนเอาใส่หมด โอ้
มาโชว์ดู มาโชว์ดูนี่ นี่
พูดอะ
ข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง
เลย
เป็นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวปุ้นจี
ปุ้นจี
ข้าวปุ้นจีพี่น้อง บ่แม่นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวปุ้นจีนี่
เหนียวดีอยู่
เห็นบ่ พูดอะ
แป้งจี
เป็นแป้งข้าวปุ้นที่เขาเจ้าบ่ได้บีบพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแผ่น
บ่ส้มบ่เปรี้ยวดีอยู่
แซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บอยู่
แต่ว่าพี่สาวเพิ่นว่าโดนๆ ซื้อมาให้ก็ได้ดอก เออ คิดฮอดที่ก่อนเนาะ
เอาเพิ่นบ่มาให้บ่
บ่
บ่ได้มา บ่ได้มา
เขาคือเราแล้วพุ่น
เพิ่นละ เพิ่นยากหลาน
บุญบ่มาบ่
บ่
บุญบ่ได้มา โอ้เนาะ
เขาคือเราแล้ว
บอกเพิ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ยาก บ่เป็นหยัง คันนั้นจะไปหาเพิ่นอยู่พุ่นเอาดอกพี่น้อง
ตาให้งานเด้อ
เออ
มาเด้อ
บ่มีไผเบิ่งหลาน
บ่ให้เบิ่งหลาน
เออ หลานจะปิดเทอมแล้ว
หลานปิดเทอมแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออๆ
เหนียวตั้ง
เออ เหนียวตั้งๆ โอ้ย ข้าวปุ้นจี
บ่เปรี้ยวตัวนี้
เอาไว้ให้เรานำกันเลยเด้อ
เอาไว้อยู่ละ
เออ ไว้แบ่งไว้ ยายน้ำตาร่วงนำ
เอาไว้แล้วอยู่
ปลานี่ก็มาแบ่งกันพี่น้อง
เนี่ยแบ่ง
แวะตลาดท่านผู้ชมนะครับ พี่สาวเพิ่นก็ดูแลให้พี่น้อง ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดอกมงดอกไม้นะครับ ในบงในบ้าน เออ แล้วก็เข้าไปเบิ่งดูแลให้ อันมีนี่ดิ มันเผา
ดูแลซื้อบ่เฮ็ดหยัง
<laughs> ดูแล มันเผามีได้เห็นบ่ บ่ได้เอามาให้ ซื้อมาไว้เพิ่นว่า
ได้ดึงมาหน่วยหนึ่ง
เพิ่นว่าจังซี่ เอาไว้จักสองสามมื้อให้มันเหี่ยวกันมันจังหวาน
จังหวาน
เออ เพราะว่าเขาเจ้าหัวตะขุดมาใหม่ๆ มันเผาเดี๋ยวจะมาให้ มันแก้วพี่น้อง มันเผา บ้านเฮาเอิ้นว่ามันเผา เออ แซ่บบ่
แซ่บ
เออ แซ่บ
ปลาท่าน ก็สิเมียแล้วทั้งเหี่ยแตกทั้งกินแล้ว
ไม่ไหลดี เป็นหยังเหี่ยทางออกอย่าง
อ้าว ท่านผู้ชมนะครับผม
เป็นหยังเหี่ยหลายให้
นะครับ บ่าวเฒ่าลงให้แล้วนะครับ ล่าง
หน่อยทางออกเลยเหี่ย
ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ปลากันนี่ละมาฝาก หลายตัวอยู่ สี่ห้าตัว บ่แม่นพ่อค้าเพิ่นแถมให้ผมนำบ่ เห็นเพิ่นหยิบใส่อยู่ พ่อค้าปลาขายปลาเพิ่นแถมให้นำพี่น้อง แต่เพิ่นแถมบ่แถมเลย เห็นเพิ่นหยิบใส่ให้อยู่ อันนี้สี่หรือห้าตัว
ว่ามันห้าตัวบ่ล่ะ
สี่หรือห้าตัว
ห้าแล้วนี่
สี่บ่
สี่บ่สี่ก็ห้า
เออ สี่ตัว ถ้าห้าตัวเพิ่นแถม เพราะว่าบ่าวเฒ่าซื้อมาสองถุงพี่น้อง เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนให้โชคให้หมาน สวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
ข้าวปุ้นจี คิดฮอดยายอ้วน
คิดฮอดยายอ้วน
<laughs>